อี พี นี้เรายังอยู่กับเตาแก๊ส Lucky Flame รุ่นใหม่ ไฟ สาม วงทรงพลังรุ่น เอช อาร์ เจ็ดสามสอง เอส เรามาดูรายละเอียดกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำเตาแก๊ส Lucky Flame แบบกล่องหรือวางเคาน์เตอร์วางโต๊ะนะคะ สองหัวเตารุ่นใหม่ของ Lucky ค่ะ รุ่น เอช อาร์ เจ็ดสามสอง เอส สองหัวเตา ความพิเศษของเตารุ่นนี้จะเป็นหัวเตาสามวง จะเป็นฝาเฟืองทองเหลืองนะคะ อันนี้เป็นงานทองเหลืองของเขา ฝาตรงกลาง อันนี้จะเป็นวงกลางนะคะ วงกลางแล้วก็จะเป็นวงนอก ฐานหัวเตาจะเป็นงานเหล็กหล่อ เห็นไหมคะ มีหัวเตาสามวง หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เราจะใส่ฝาเฟือง เวลาใส่ฝาเฟืองนะคะ เราต้องใส่ให้เสมอกับฐานข้างล่าง ใส่ไปแล้วเราก็หมุนนิดนึง ให้ฝาหัวเตาเขาเสมอกับฐานข้างล่าง เวลาถ้าใส่ไม่เสมอนะคะ เวลาเขาโดนความร้อนเขาจะบิ่นผิดรูปได้ง่าย สำหรับขาตั้งหม้อรุ่นนี้ งานเขาจะเป็นงานเหล็กหล่อ งานเหล็กหล่อนะคะ ไม่ใช่เหล็กเคลือบอีนาเมลนะ จะเป็นงานเหล็กหล่องานหนา อ่ะเวลาใส่นะคะ เขาจะมีล็อก ใส่ให้ตรงกับเดือยล็อกเขาแบบนี้ อ่า Lucky Flame ทุกตัวจะมีใบรับประกันวาล์วจุดแก๊ส ห้า ปี เมื่อซื้อเตา Lucky Flame ทุกรุ่น อ่า กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย ส่งเข้าบริษัท หรือว่าจะกรอกใบรับประกันผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะคะ อ่า รุ่นนี้เขาจะแถมมงกุฎสำหรับเสริมวางภาชนะเล็กมาให้หนึ่งชิ้น วางแบบนี้ มาดูโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเตาเขาจะเป็นงานสแตนเลสทั้งตัว อันนี้นะคะ ให้กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ รับประกันวาล์วจุดแก๊ส ห้า ปี รุ่น เอช อาร์ เจ็ดสามสอง เอส มาดูโครงสร้างด้านข้างกัน อันนี้จะเป็นโครงสร้างด้านหน้านะคะ ลูกบิดเขาขนาดใหญ่มีขอบมาให้ด้วย จับถนัดมือ โครงสร้างด้านข้างเขาก็จะเป็นงานสแตนเลส อ่า เราจะมาดูด้านข้างให้ ให้เห็นกันก่อน อันนี้จะเป็นรายละเอียดของเตา Lucky Flame นะคะ เขาจะบอก อ่า Serial Number ของเขา เตาแก๊ส Lucky Flame แต่ละรุ่นจะมี Serial Number ของตัวเองนะคะ ด้านหลังก็ยังเป็นงานสแตนเลสเช่นเดิม อ่า สำหรับหัวปรับแรงดันที่ใช้กับเตารุ่นนี้จะเป็นหัวปรับแรงดันต่ำ ดูข้อห้ามให้ดีๆนะคะ อย่าใช้หัวปรับแรงดันสูงนะ ไม่งั้น spark จะไหม้นะคะ เราจะมาลองเปลวไฟนะคะ วันนี้เราใช้หัวปรับแรงดันต่ำ Lucky Flame ค่ะ รุ่น แอล สามสองหก รุ่นนี้จะไม่มีระบบ safety นะคะ อ่า เวลาจุดเตากดและบิดซ้าย อ่ะ เปลวไฟเขาสวย ตัวนี้จะมีตัวปรับอากาศอยู่สามวง ถ้าอย่างนี้สังเกตไหมคะว่าเปลวไฟเขาจะลอย เราก็จะปรับอากาศตรงปิดสีเสื้อ ตัวนี้จะเป็นเดือยล็อก อ่ะ เปลวส้มทำให้หม้อดำกระทะดำนะคะ อืม มาดูหัวเตาฝั่งทางนี้บ้าง อันนี้นะคะ เปลวไฟ สวย และให้ไฟค่อนข้างแรง สามารถปรับระดับเปลวไฟได้ ถ้าหมุนลงด้านล่าง ลงด้านล่างสุดเขาจะเหลือแค่วงในวงเดียวแบบนี้นะคะ ปรับขึ้นมานิดนึง เขาจะอยู่ที่สองวง แบบนี้ ปรับขึ้นมานิดนึง เปลวไฟอยู่ที่สองวง ถ้าปรับมาตรงกลางแบบนี้ เปลวไฟเขาจะติดทั้งสามวง อ่า ถ้าเราบิดขึ้นบน นี่นะคะ ค่อยๆหมุนขึ้นมาข้างบน เปลวไฟเขาจะเบาทั้งสามวงแบบนี้นะคะ เตาแก๊ส Lucky Flame รุ่นใหม่รุ่นนี้น่าสนใจนะคะ หัวเตาสามวง แล้วให้ไฟค่อนข้างแรง สอบถามราคามาในทางข้อความแชทนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เตาแก๊ส Lucky Flame ค่ะ
เอาละค่ะ เราจะมาดูโครงสร้างสแตนเลสของเขานะคะ จะลองกดแผ่นหน้าเตาให้ดูเลย คือเราออกแรงเต็มที่จริงๆ คือโครงสร้างเขาแน่น สามารถรองรับภาชนะน้ำหนักสองหัวเตารวมกันไม่เกิน สามสิบ กิโลนะคะ เนื้อสแตนเลสเกรดดีค่ะ สี่สามศูนย์ เนี่ยกดโครงสร้างเขาแน่นทั้งตัวจริงๆ แนะนำเลยค่ะ Lucky Flame รุ่น เอช อาร์ เจ็ดสามสอง เอส
ก็ขาตั้งหม้อเขาเป็นงานเหล็กหล่อ เนี่ยงานเหล็กหล่อ จะรับภาชนะขนาดใหญ่ได้ ไม่หักไม่งอง่ายๆนะคะ ทน
ขาตั้งหม้องานเหล็กร้อนนะคะ จะมีความหนืด เวลาวางภาชนะลงไป เขาจะอยู่ติดกับภาชนะอ่ะเรามาลองวางอีกข้างหนึ่งค่ะ ที่มีมงกุฎเสริมด้านบน แบบนี้ ก็วางได้ไม่มีการลื่นไหลของภาชนะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของเตารุ่นนี้นะคะ ขนาดเตายาว เจ็ดสิบสาม กว้าง สี่สิบ และสูง สิบหกจุดห้า เซนติเมตร สามารถรองรับภาชนะ น้ำหนักรวมกันได้ไม่เกิน สามสิบ กิโลกรัม โครงสร้างสแตนเลสทั้งตัวเกรด สี่สามศูนย์ อ่าให้กำลังไฟต่อหนึ่งหัวเตาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย กิโลวัตต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ เตาแก๊ส Lucky Flame รุ่น เอช อาร์ เจ็ดสามสอง เอส